ห่อตะบึงลัดเลาะหุบเขาห่อตะบึง ห่อตะบึงเจ้าลัสบาเก็ตห่อตะบึง
อะไรวะ
ไม่มีวัวอยู่นี่มีตุ๊กแกอะไรวะเนี่ย
สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
เว้นมึงลงมาจากตรงนั้น
พบกับช่องของอีเวนต์ในเกม
อ๋อ
Roblox หวังว่าคน <laughs>
ลง
ดูจะกดไลค์กดติดตามกับคลิปวิดีโอนี้บนหน้าจอด้วยนะจ๊ะ
มา
อ่ะเดี๋ยว
อยากเอาไปว่ารถถัง XD
โอ้เว้นบินออกนอกโลกไปแล้ว
อ่า
และคำถามในคลิปวิดีโอนี้คำถามก็คือคนดูมีวิธีเอาชีวิตรอดจากการถูกรถชนได้อย่างไร
เออ ว่าแต่ไอ้วัว
ลงไปตอบเลยเดี๋ยวนั้นมาสคอตกับพี่เวนลงไปแจกหัวใจ
อะไรวะ วันนี้มันอันตรายเลยนะ
กูเต็มใจให้
นี่
อะไรวะเนี่ย
รถชน
ได้ที่เสก airstrike รถมาด้วย
อะไรอะ Keep your คุณนายมาดูอะไร มาดูอะไรดี
Give me your soul Give me your soul Fleshy that soul ช่วยกูด้วย
มีหนังสือตรง นี้
เลยเขาช่วยไม่ได้
นี่ถนนเม็กซิโกเหรอ
ใช่ที่สุดที่เม็กซิโก
เขาขับกันอย่างนี้เหรอ เอ้ยไม่มีดาบไปบี้ด้วย
ยังเรียกขับอยู่เหรอ
เฮ้ยวัวเฮ้ยวัวพันธุ์ดี
โอ้รถถังชน
มันไปยืนแทนความนั่นอยู่
แดดแม่งโคตรแสบตาเลยอะ
อันนี้ไม่ได้ถือ
ทำไมรถมันกระเด็นมาในฟุตบาทอะฟุตบาทควรปลอดภัยไหมเหรอ
โอ้พวกกูเกือบตายไว้นั่นน่ะ
ปลอดภัยที่สุดคือมึงไม่ควรอยู่ในประเทศนี้
ทำไมเม็กซิโกมันเดือดจังวะ
เว้ย
โอ้
กูอยู่โอ้มีรถบินอยู่บนฟ้าด้วย
เอ้ยเอิร์ธ
มันมาลองโดนชนดิ
อย่ารู้บอกเม็กซิโกรู้ว่าทำมันเดือดจังเอิร์ธ มันเคยเป็นคนคนหนึ่งเว้ยผูกตัวเองกับฉลามกับไอ้นี่จรวดเว้ยพุ่งใส่ภูเขาไฟระเบิดเว้ยแล้วมันไม่ตายเว้ย
เอ้ย มีสินค้าด้วย airstrike ใส่ใครบางคนแล้วก็ summon กองทัพรถออกมา
เฮ้ย พูดถึงเม็กซิกันแล้วยูโกะรู้จักเอลบาโชป่ะ
เก็บไป
ในนี้ปลอดภัยที่สุด
เฮ้ยเว้น
ว่า
เคยดูมินเนี่ยนภาคสองป่ะเม็กซิโกเว้ยไอตัวร้ายภาคสองกูว่าเม็กซิโกเถื่อนเพราะไอ้นั่นเว้ย
เม็กซิโก
เอลบาโช
เอลบาโช
ไม่นะเว้น no
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ไม่ตาย ไม่เคยได้ยินตำนานของเม็กซิโกเรื่องหนึ่งป่ะ
เว้น
อ่ะ
แม่งเรียก airstrike ใส่คนอื่นแม่งแค่6 Robux เองอะ
ใช่เหรอ
โอ้มันเอามากวนตีนเลยแบบกวนตีนโดยเฉพาะเลยว่าแบบพี่เนี่ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นรถใหญ่บางใหญ่มันทิ้งรถลงมาอีกทีนึง
โอ้ โอ้โอ้
What the fuck
ใช่แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนกัน
เอ้ยนั่นคือ airstrike เนี่ยไอ้นี่คือ
เออมาอีกแล้วอีกแล้ว
airstrike แน่ๆเลย
ใช่ใช่ที่มันลงมาเยอะๆงั้นอันนั้นคือ
แต่
airstrike เว้ย
โอ้แม่งอย่างโง่เลยไม่ซื้อหรอก
อันนั้นคือ6 Robux ที่คนใช้กับคนอื่นเหรอ
ไม่เว้นแต่มันมีเนี่ยพาโบโลสไตล์อะอันนั้นคืออะไรอะ
อะไรคือพาวโลสไตล์วะ
อันสุดท้ายเห็นไหม
นิวเคลียร์ปะ
เออว่ะพาวโลสไตล์เท่าไหร่อ่ะโอ้โห
พาโบโล
โอ
75 Robux
้แพงมาก
นิวเคลียร์ป่ะนั่นอะ
ยูโกะหัวเองกับชุดอะเปลี่ยนได้ก็ดีนะ
อะไรเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
รถแม่ง
ทุกคนออกมาดู
ไม่เลยเออไก่มึง
เฮ้ยเฮ้ยยูโกะ grizzly bear
ไม่เหมือนเลย
ทุก คน
Grizzly bear
อะไรออกมาดูจะได้โชว์พลังความสามารถของฉัน คือทรานส์ฟอร์เมอร์ I am
ออปติมัสไพร
Megatron แต่มันไม่ใช่ Megatron ไอ้มันเป็นตัวใหม่ไอ้ที่มันได้ร่างใหม่กาเวทอนอะ
เอาไปทอน
I am Graviton แล้วมันก็ทำการเสกลูกน้องขึ้นมา I grant you freedom จงให้อิสรภาพกับพวกแกจงออกมา
เห็นมันก็ขึ้นกันมา
จงออกมา I grant you freedom
ไอ้ขาเป็นบิ๊กขาไม่มีไปดู
โอ้
โอ้ย
โหโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ตายอีกแล้ว
เออกูเสกฝูงรถออกมาดูมึงดูดิ
โคตรเยอะเลย
ดูคนในกลางแบบนี้แม่งไม่ได้เดินอะ
เว้นจะด้วย
I grant you freedom
ไม่กูจะช่วยมึงยังไงอะเพิร์เซเว่นอีเลฟเว่นรอมึงอยู่
นายรอแล้วนายเดี๋ยวเราไปหา
ไม่ธรรมดาอะไรไม่ดี
ถืออะไรในหัวถืออะไรอะ
เอ้ยเดี๋ยวใครไอ้ตรงตอนนี้ไอ้คนตัดไม่รู้ใครตัดเดี๋ยวถามวินก็ได้ว่าตรงไหนมีเว้นมีมีมให้เว้นมีมีมให้
เหรอ โอ้
ตรงนี้ก็ตัดออกไปก็ได้เว้นพูดเดี๋ยวตัดออกไปก็ไม่ตายไปเลย เดี๋ยวมันบอกไปทีก็ได้ไอ้เว้นบอกไอ้กาเวท้อนนะเออนั่น
โอ
อุ้ยอุ้ย
แม่งชนกูเสร็จแม่งบอกกู This is America
เอ้ยกูโดนชนตายแล้วแม่งส่งเสียงเราเฮฟวี่ออกมา
นี่คืออเมริกา
ว้าว
เฮ้ยไอ้เอิร์ธกูเจอกูเห็นเช็คทีโพสออกมาเลย
ไอ้เจ๊กีโพสวันเดอร์
เออ
ไอ้น่ะโคตรน่ากลัวเลยกูข้ามไม่ได้
อะไร แต่เป้าหมายมันคือไม่ให้เราโดนรถชนเรื่อยๆนะ
เฮ้ยมันมีรูปตัวนึงเรียกแอสไตใส่ใครวะ กูเห็นรถสกูไม่ดูด้วย
Skip it up up อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูเห็นรถ
Skip it
เฟดดี้รถไอซิมบี้แมชชีน
เฮ้ยเพิร์ดกูปลอดภัยแล้วกูอยู่นอก map
อะไร
ฮะ
ใช่กูอยู่นอกกำแพงหินกูปลอดภัยแล้วไม่มี
ฮะ
เฮ้ย
ยังมีคน
รถเลย
นายเห็นบันไดแล้วเห็นบันไดแล้วขึ้นได้ขึ้นได้
รอดอยู่ เลยสั่ง airstrike หาคนโดยตรงเลย
ทำไมเม็กซิโกมันน่าอยู่อย่างวะ
ไม่ใช่ไหนวะ
อยู่นอก map อะ โอ้ย
แต่ว่านอกแบบนี้ตรงไหนเนี่ย
ก็บอกอยู่นอกกำแพงอะแต่ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน
ไอ้คนตัดแม่งไม่ต้องใส่เสียงเอฟเฟกต์ตายแล้วแม่งมีมาไม่ซ้ำหน้าเลยตอนนี้
โอ้ย
เฮ้ยแม่นายก็อยู่นอกแมปแล้วเหมือนกัน
โอ้
แล้วกูก็ตาย
ยโอ้ย
ช่วยด้วย ที่เกิดอะไรขึ้นช่วยกูด้วย
เมื่อกี้ใครมันโดนรถลากไปวะ
โอ้
นั่นเป็นมาข้างหน้าเหรอวะไปทางซ้าย
โอ้ยแหลกเป็นชิ้นเลย
อะไรวะ
โอ้เราข้ามมาได้แล้วเว้น
โอ้
โอ้ย
ดีใจด้วยวะ
เว้นเห็นเช็คทีโพส
อ๋อ
เว้นเห็นเช็คทีโพสแล้ว
นี่ มาแล้วนายมานี่นาย
ไหน
กูรู้ทางออก
ยูโกะ
เดี๋ยวกู
โอ้ย
อยู่ไหนอะ
โทรเรียกคนมารับ
โอ้ย
เว้น
โอ้ย
เดี๋ยวกูเรียกคนโทรคนมารับ
อะไรอ่ะ
เอ็กดีใช่ไหมเอ็กดีมารับ
โอ้ย
อะไรวะน่ะ
กูบินแล้วกูเป็นน้ำถ่วงติดลมเลยบินไปนู่นเลย เฮ้ยที่สูงกูเจอที่สูงแล้วที่ที่ปลอดภัย นี่คือ
ไม่ ไม่เห็นไอ้รถคันรถยักษ์ที่มันบินมา
เรื่องบินไปมันเริ่มเลย
ไม่เห็นหมดนะ
กูเห็นชัดเลย
มันยิง มันยิงทิ้งอาจจะตายอ่ะ
เอ้ยพวกนี้ปลอดภัยบนป้ายมึงจะโดนแค่ทางเดียวเว้ยด้านหลังมึงปลอดภัยเว้ย
อ๋อไอตรงนั้นเหรอเวนเห็นแล้ว
โอ้โหล้อมึงอะไรวะนะ ล้อบิ๊กฟุต
จริงแล้วจริงๆมันไม่ใช่ปลอดภัยหรอกไง
ไม่ต้องคือรถน้อยวะเห็นปะ
ตัวก็คือรถน้อย
โอ้โห เออจากไหนเออทัวร์จีนเหรอ
สุบสุบสุบรอบไหมเป็นหมุนไป
ก็กูจะอยู่ดีนี่
ไปไหนวะ
เว้นมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย กูตายแล้ว
เอ้า
โอ
มันไม่รอด้
เอ้าตกแบบตายเฉย เอ้าเกิดมาตายเลย
ยัง มันไม่ตาย
เฮ้ยเบิร์ดเช็ค
เอ้ยแม่งเช็คเรื่องแสงได้
เฮ้ยเบิร์ดเช็คอีกแล้วไอ้เขียวๆน่าเช็คอีก
แต่ละอัน
รักความรุนแรงว่ะ เฮ้ยเราต้อง challenge เว้ยเราต้องโดดลอดผ่านไปให้ได้เว้ย
โอ้
โอ้
ย
เฮ้ยกูเห็นไอ้เบิร์ดเอ็นแล้วขึ้นมาอะไรเบิร์ดกูก็ตายเลย
มาเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหยังรอดอยู่ว่ะ เฮ้ยจะโอ้ย
หาเงินหาเงินหาเงินเอา ตายตาย10 ครั้งซื้อไอ้คาสไตล์ได้หนึ่งอันน่ะ อยากรู้จริงๆไอ้คนที่เก็บไว้200นั่นมันเก็บไปได้ไงเนาะ
กูโดนรถดึกดำบรรพ์ชนตาย
มันมีเงินเหรอเกมนี้ไม่มีเงินดิ
มีมันจะเพิ่มตามอัตราการตายเราอะ
ฮะ
เห็นปะผมมีสามแล้วผมยิ่งตายจะได้เงินเยอะ
ไม่นั่นไม่ใช่เงิน
เอาเดทมันจะเป็นเดทมันเอาไปซื้อของไอ้ตรงร้านนั่นอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้
เอ้ยกูโดนชนตายแล้วแม่ง
ไอ้นั่นอ่ะ เออตรงเซเว่นอ่ะมันจะซื้อไอ้แอร์สไตล์ได้เว้ยคาสไตล์ได้
เอ้ย กูโดนชนตายแล้วแม่ง
โอ้ไม่ต้องซื้อก็ได้เดี๋ยวกูได้มาประมาณ6 อันแล้วเนี่ย
เป็นมาจากไหนวะเนี่ย
เอ้ย
ได้ฟรี
เดินข้ามถนน
กูโดนชนตายแล้วแม่งส่งเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้ามาแอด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 ไป เฮ้ยเอ้
อ๋อมันใช้ค่าตายในการนี่นี่หว่า
โอ
เอ้ยกู้เจอรถไอ้รถแดงๆอ่ะรถจากหนังการ์ตูนอ่ะไอ้ยมีหน้า
ก็ว่าอยู่
หืม
อะไรวะ
ไม่อยากลองใช้ไอ้คาฮอนว่ะ
อาควีนเหรอ
โอ้ไอ้เหี้ย
อ่ะกูซื้อเว้น กูซื้อคาฮอนแล้วนะเว้น
แม่กูก็เคยเสกแล้ว
เอ้ย
นี่แน่คาฮอน
โอ้เนี่ยคาหอเต็มเลย
เออแล้วมันลอยมาจากไหนวะ
รถเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
นาย เดี๋ยวโทรเรียกคนมารับนาย
โอเคไหน
<chuckles> จะไม่ forest
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนายดูฝั่งรถ
<chuckles>
เดี๋ยวมีรถเดี๋ยวมีรถบินมารับเลย
โอ้มันสว่างจังเลยอะ
โอ้
รถมันน่ากลัวจังวะ
เฮ้ยเป็นโอ้ my god โอ้
นอกจากเธอกูเห็นพวกกูลอยไปลอยมากันเองอะ
นี่เว้นเดินกลางถนนเลย
เดินข้ามถนนเลยคุณนาย
ว้าโอ้โห
อุ้ย
ถ้าคุณนายเดินข้ามถนนคุณนายจะได้ขาสไตล์มา
โอ้
เว้ยขอบคุณ ได้ข่าวตายอ่ะ เอ้ยมันมีหน้าโซเฟียอยู่นอกแบบเลยวะ
โอ้โหอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อ๋อ
อ่าอ่ะฮีอ่ะฮี
รถถัง
อ๋อทุกครั้งที่เดินข้ามถนนมันจะได้ไอแอร์ไตด้วยว่ะ
ใช่
ทรมาน ทรมาน simulator
ไอ้เช็ค เห็นเช็คหลอดไปโอ้ยโอ้ย อยากรู้ไอ้กระป๋องโค้กมันจะได้อะไรนะ
โกโก้ลาอิฟูมา
เอ้าไอ้เบน เมื่อกี้กูใช้อะไรมาแล้วแบบตัวกูมันกระเด็นข้ามพอดีกูเลยได้มาอีกอันนึง
โอ้ยโอ้ย หัวหลุด
อ๋อ
แล้วกูก็ใช้อีกรอบแม่งเลย
เป็นเสียงด้วยตะวัน
โอ้ยสวัสดีคุณนาย <laughs>
เราได้อะไรจากการเล่นเกมนี้วะ
ไม่รู้
อะไรนะ การอะไรนะข้อคิด
มันแนะนำเรามาเกมเนี้ย
อะไรข้อคิดก่อนข้ามถนนหัดดูรถ
แล้วคันนั้นมาจากไหนวะน่ะ
ขับขี่ปลอดภัยเป็นโฆษณาขับขี่ปลอดภัยเลย
มองซ้ายกูเจอขวาคืออะไร
โอ้ย
โอ้ย
รถโคตรเยอะเลย
แล้วโอ้ยเช็คชนกูตาย เปลี่ยนเกมด้วยกัน
เปลี่ยนเถอะ <chuckles> เปลี่ยนเถอะทรมาน
เม็กซิโกน่ากลัวจังเลยอะไม่ไปแล้วอะเม็กซิโกอะ
ทำไมวะไทยเดี๋ยวนี้ไม่มีแต่เกมเม็กซิโกวะ
เด็กผีเด็กแว้นแม่งเยอะเม็กซิโกอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นอยากจำสแกนใส่กู
อ๋อ
ขำยิ่งอย่ามาเกิดเลย อะไรตรงนั้นอะ
<chuckles> ขาตะไต
Emotion don't damage
คิดเองว่าเงื่อนไขการได้คาตะไตคือต้องข้ามทั้งที่มันมีรถผ่านเราอะ
ปกติ
กูเจอ MC ไม่มันเดินวิ่งมาหากูมันโดนรถชนตายมาประสบตรงหน้ากูกูเดินไปเหยียบมันกระทืบมันสองทีแล้วกูตายดิกูก็ตายไปเลย
ภาคที่อ่ะ
กูโดนศพฆ่าตาย
โอ้ย
อะไรที่เป็นแล็กดอตอนนี้มันฆ่ามึงได้หมดเลยเว้ย
เออ ทุกอย่าง <chuckles> อยู่แหลกดอ
Country Road
Take me home
เฮ้ย
ใครมันพูด emotional damage นะ <chuckles>
กูได้แอสใจมาว่ะ
โอ้ย
เว้นนุ่น
ทำไมถึงฉันถึงไม่ได้สไตร์ ไปทางจะบอกเขียวว่ารันรัน
<laughs> เราทำอะไรในแบบนี้ต่อเนี่ยเราไม่มีจุดเป้าหมายในชีวิตแล้วอ่ะ
มีแต่โดนรถชนเนี่ย emotional damage มัน <coughs> เออ
เสียงว่าทุเรศทุลัง
คุณนาย คุณนายรู้อะไรเมื่อกี้ผมเห็นคุณผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าผมแล้วสักพักแม่งโดนเอารถแม่งโดนรถ <chuckles> ลากไปกิน <chuckles> ต่อหน้าต่อตา
นายเทคนิคดูก incoming
แต่ว่า
ก็ปล่อยวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมัน มันมีรถตัดหญ้าด้วยเหรอ
เฮ้ยมีคนจะปล่อยใส่กู กูเกือบหลับแต่รอดมาได้
เอาดียูโกะแล้วนี่ใครเนี่ย
ไม่รู้ น้องนี่อยู่ยากใครมาเป็นสกิบิดี้คิด
What the fuck
โอ้
<chuckles> ใครมันคือ
โอ้ดอน ยูโกะดูหลอดเลือดตอนเราโดนนี่ดิแม่งโคตรยาวแบบว่าพลัง damage แม่งแบบมหาศาลมาก
รู้เลย damage แม่งหลักล้านนั่นแน่
ปฏิเวท
มันมีคนโดนชนจนกระเด็นไกลไปประมาณ 416 กิโลเมตรแล้วเหรอ
เอ้าโอ้กูโดนรถสะกิดตายเอาเว้ย
บอกทีพวกเม็กซิกันนี่มันจะมีสี่หลายคนเนี่ย อ๋อ
เอ้ารถเฉียวหางตาย
โอ้กูเพิ่งเกิด
โอ้ย
เออ
ใครมาซื้อหอดขาวเปลี่ยนเกมแล้ว เปลี่ยนเกมแล้วอย่าฝืนเลย <chuckles>
นี่เป็นกูเจอเกมอะไรไม่รู้
ออกละ ออกละ ออกละ
แกเล่นเกมนี้นะไปทำคนเล่นเป็นบ้า
<laughs>
นี่เป็นเจอเกมใหม่
บายบายสวัสดีครับ
จะเป็นบ้า
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.